โอเค Eland'orr อีกแล้วจ้า แต่เกมนี้ผมหยิบมาเพราะว่าทีมนู้นมันตัวมันช้านะ หยาน ทาร่า ลอเรียว มิเจน อะไรพวกเนี้ย ตัวช้าๆนั่นเลย มันเก่งนะ เก่งกว่าพวกตัวช้าๆแพ้เป็นเพราะชนะเป็นใหม่ไม่เป็นเลยครับตอนนี้ อุ้ย เจ็บมาก ผมมา ผมมา เอา อี คิว มานะ สวยครับ ถ้าเขาอยู่มุมนั้นยังไงก็ตุยนะ เขาไม่ได้เอาฟิกเกอร์มา ใครที่กำลังจะเติมเกม ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ มีเกมยอดฮิตมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Free Fire หรือ rov แม้กระทั่งบัตรเติมเกมออนไลน์เขาก็มีเหมือนกัน บริการไว สะดวกปลอดภัย คุ้มค่า ต้องเว็บเติมเกมขั้นเทพเท่านั้นครับ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี rov ผมขอแนะนำเพจ แอดมินต้น TP7 มี ไอ ดี ให้เลือกมากมาย พร้อม skin rare อีกเพียบ การันตีผู้ติดตามเพจถึง สองแสน คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิปเลยครับ ทาร่าโลม อืมโอ้เลดไปเหมือนกันวะ เลดบิด
An ally has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
俺にも使命があるんだ。
ขอโทษด้วย โจมตีป้อมศัตรูเลย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เราได้ครับ ทาร่ามันเจ็บนะ มันเล่นได้นะ
รวมตัว
เพื่อนเราอยู่ไกล ได้อยู่ครับ สวยครับ ได้ ได้ ได้คนด้วย เข้าบูได้ปะ
รวมตัว
อ๋อ มันจะเข้าบูผมนะ ระวัง
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
งัดหน้า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันจะตีได้ครับ เราเล่นได้ มันรอด สม สมได้ครับ สมได้ โอเคสวยครับ ได้คนได้ dark ด้วย
逃がさない。すぐに向かわなくては。
ทีนี้ผมจะฟาร์มจบล่างนะ
ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
この俺にクリスタルの
เพราะว่า carry เขาเป็นไฮยานะแบบเราเล่นง่ายแล้วทาร่าเขาเป็น roam ด้วย อ๋อไม่ใช่ทาร่า roam ปะ เอ้าเขาไม่ออกของ roam นะวัดเอออะไรเนี่ย ไม่มีใครออกของ roam เลยทีมนู้นอะ
きっと大丈夫だ。
อุ้ย โอเค เล่นได้ครับสวยมาก ย้ำอีกป้อมได้ครับ ใกล้จะสี่นาทีละกรอบป้อมจะหมด มามามาเรามีเว็บเรามีเว็บ เอ๊ะแต่มีรอเลี้ยวให้ ถมมาป้อมได้ไหม อ้าว โอเคได้อยู่
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
หยานมา เดี๋ยวไปเล่นบนต่อนะฮะ ตีบูเสร็จไปเล่นบนเลยมีคลิปให้เล่นด้วย
この俺にクリスタルの力が。これならいける。
บุกแบบ ยับยับอะ Eland'orr เป็นตัวต้นเกมนะครับแบบต้นเกมเล่นเยอะๆเลยนะ เนี่ย ทาร่าเขาอยู่นู่นด้วยมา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  ลิเตอร์ไล่สวยมาก เกมนำก็พยายามเวทไปครับ บนมันจะปิดละเดี๋ยวต้องถอยแล้วนะครับ มารอขึ้นขึ้นอันนี้อยู่ ผมผลักสอง โอเคสวยมากครับ รอจังหวะนะ เล่นได้ครับ แปะได้ปะ โอเคครับได้อยู่แต่คลิปหมดละ เวทครับเขาตัวแล้วก็เวท การเงินเขาจะย่ำแย่นะ โอเครอเว็บกลางต่อครับผมกลางชน ความกลางนี่ สำคัญมากนะทั้งทีมนู้นแล้วก็ทีมเรานะครับ มันจะเวทป่าง่ายนะถ้าป้อมกลางแตกเพราะงั้นรักษาป้อมกลางไว้ดีๆ เข้าบูต่อครับหยานเขาตัวอยู่ ลมเขาอยู่นู่นด้วย สี่พันสอง รวยมาก สโนว์บอลได้เลยครับ เดี๋ยวรับเว็บล่างเสร็จก็ขึ้นบนนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจม
บุกแบบต่อเนื่อง
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
สี่พันแปดสามพันสอง
きっと大丈夫。
อย่าไปรัดพุ่มแม่น้ำนะครับ ถ้าไม่มีเพื่อนมาด้วย
ป้อมเลน
ทีมเขาหายหมดอย่างนี้
ถูกโจมตี
มีโอกาสโดนดักได้
逃がさない。なんだか
ไม่เห็นบิดแกนเขานะ
騒ぎがする。
หาเล่นได้นะครับ
โจมตี
この俺にクリスタルの力が。
เบิร์ดได้ครับ โอเค
奴らを倒して
ตายครับอย่างนี้ โอเค ได้มาสอง
ของเราถูกโจมตี
โผล่ล่างคนนะครับ เดี๋ยวผมเอา object เล่นป่าก็พยายามแกะ object เยอะนะ
すぐに向かわなくては。
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เลดขึ้นครับ
胸の奥が熱い。これなら
ตีสดได้นะตรงนี้ โอเค
Destroyed a tower.
เดี๋ยวผมได้ดาบคีคือแบบแรงแล้วนะ เกมนี้
きっと大丈夫だ。
มาเข็นเอาแกงครับ คนดู อย่ามันเคลียร์ฟรี ยังมีคลิปเล่นอยู่ อ่า ชนอย่างนี้เรียบร้อยครับ โอเค ยังเหลือเลือดอยู่เป็นการเรา โอ้ยสวยมากครับ โอ้โหเว้ย offlane เราโหดมาก
Team has destroyed a tower.
snowball เรื่อยๆนะ เนี่ยเขาได้ฟาร์มนะครับ โอเค อันนี้เขาเขารอด รอดปะโอเค แต่เราเลือกไม่รอดครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ เม็ดแรกเม็ด ถือว่าโอเคอยู่ สวัสดีครับพี่โปรด กลับบ้านยัง เขาตุ้ยหนึ่งเราก็ object ได้ครับ เกมเรานำมาก เดี๋ยวไปเอา dark ดีกว่า เอามังกรก็ได้ครับ เดี๋ยวค่อยไปเอา dark อีกตัวหนึ่ง มันอยู่ใกล้เรา
すぐに向かわなくては。
เป็นไปได้สูงที่เขาจะเอา dark นะ ไปดูหน่อยคนหนึ่ง
まだまだこれからだ。
ปกติแล้วถ้าแรงสูงเขาเขาจะ trade object นะครับ แบบถ้าเขาเห็นเราตีได้เขาก็จะเอามังกร ได้ไงว่าละ อันนี้คือทำถูกแล้วนะ คือ trade object กันนะ
โจมตี
เขาได้ dark ไปวะ ไม่ได้ครับไม่ได้ รอรอรอเล่นกับ
すぐに向かわなくては。
เออไม่มี dark เล่นด้วยนี่หว่า
逃がさない。
ศัตรูเรียก Dark Slayer
ถ้าตามปกติต้อง เอ่อตี object แล้วก็ต้องแบ่งคนไป
きっと大丈夫だ。
แบ่งคนไปดูอีก object หนึ่งนะ เพื่อเขาเพื่อเขาจะอันนี้
すぐに向かわなくても。
trade อันนี้ในกรณีที่เกมนำนะ แพ้บ้างยังคะ ต้องถามว่าชนะบ้างหรือยังนะตอนเนี้ย ขึ้น stream มายังไม่ยังยังไม่ชนะเลย แต่เกมนี้ไม่แน่นะ อาจจะชนะ
よし、俺に力をくれ。
โอเค ผมเอาให้เยอะอยู่นะ จบจบได้ไหมครับคุณดู จบได้ไหมโอเค เกมนี้ชนะละ โอ้ยโอเค ประมาณนี้ จบได้แหละ มั้งสิบวิ ขอจบเถอะ ผมจะได้ชนะสักที แล้วก็กับคุณดูนะ โอเคชนะครับ เกมนี้ แพ้เป็นพระชนะเป็นแล้วครับ ตอนนี้ โอเค ต้องหยิบตัวเมนมาเล่น ประมาณนี้ครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมลง stream ก่อนนะ คือแบบ stream มานานแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ ผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวผมเอาคลิปนี้ลง